ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ติดตามและขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะครับ มาจะเจอกับผมนะครับ Nai Min Ar in Korea นะฮะวันนี้จะมาบอกในแนวข้อสอบนะครับแนวข้อสอบบทเรียนเนื้อหาต่างๆนะครับในหนังสือเล่มใหม่ แล้วก็คำศัพท์นะครับวันนี้เราจะเน้นกันในเรื่องของคำศัพท์มาหลายๆหมวดหมู่แล้วยังต่อเนื่องกันนะฮะถ้าใครดูคลิปไม่ต่อเนื่องก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่าออกมา หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับก็จะได้เรียนต่อเนื่องกันถ้าใครเริ่มใหม่ นะใครมาเริ่มเรียนบทนี้เลยก็คงจะงงๆกันอยู่นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับฟรีไม่เสียตังค์นะครับเติมแต่เน็ตอย่างเดียว <laughs> นะอ่ะดูไม่เข้าใจดูซ้ำบ่อยก็ได้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะครับมาต่อกันเรื่องของ มูลกร มูลกรก็คือสิ่งของเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตย่นลงนิดนึงอ่ะ เรื่องของสิ่งของก็คือมูลกรนะครับมูลกรสิ่งของมีอะไรบ้างยอนเซก็คือกุญแจนะครับคาชุกซาจินก็คือรูปถ่ายนะครับคาบังกระเป๋า จีกับก็คือกระเป๋าสตางค์นะฮะยอกวานก็คือพาสปอร์ตอูซันก็คือร่ม คออุลก็คือกระจกนะครับฮวาจังปมก็คือพวกเครื่องสำอางอ่ะพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าพิษก็คือหวีนะครับ hair or dryer นะครับก็คือ dry เป่าผมนั่นเองนะครับ hair dryer นั่นแหละนะฮะมันทับศัพท์นะครับ hair dryer นะฮะ อ่าแล้วก็แพแกหมอนนะฮะอีบุญผ้าห่มนะครับอ่ะดูรูปสังเกตรูปให้ดีนะครับพอรูปกับคำศัพท์มันจะไปแมทกันตรงข้อสอบ <laughs> นะฮะอ่ะ ถ้าเราดูได้จำได้เนี่ยจะดีมากๆนะเทคนิคการจำข้อสอบของผมอีกแบบหนึ่งก็คือผมจะจำทีละสี่คำภายในสี่คำเนี่ยผมต้องจำให้ได้ประมาณสิบนาทีนะฮะสิบนาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยและอีกแบบนึงก็คือผมจะปริ้นรูปภาพออก เอารูปภาพออกแหละนะครับแล้วก็ จะมาตัด ตัดกระดาษแล้วก็ด้านหลังของรูปภาพเนี่ยผมก็จะเขียนคำคำอ่านคำแปลไว้เอ๊ะมาดูรูปเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับคำศัพท์เป็นการเหมือนกับเล่นเกมเลยนะเปิดภาพแล้วทายคำอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละหาเกมเล่นก็พกไปเป็นตั้งๆก็เปิดไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆนะฮะเป็นการทบทวนคำศัพท์ ให้ให้ให้สม่ำเสมอนะฮะอยู่เรื่อยๆเราก็จะจำได้นะครับ อันนี้การใช้ อี เอ โอ แล้วก็ เอ โอ นะครับการใช้ อี เอ โอ แล้วก็ เอ โอ เนี่ยก็ลักษณะเหมือนกับ คำถามคำคำตอบเท่านั้นเองแต่ว่านะครับลักษณะการใช้ อี เอ โอ กับ เอ โอ ต่างกันตรงนี้มีกฎสองข้อก็คือว่านะครับ ชอ จาอึมตัวนี้นะครับจาอึมตัวเนี้ยก็คืออะไรเอ่ย ก็คือตัวสะกดนะครับหรือว่าลงท้ายด้วยพยัญชนะนะครับลงท้ายพยัญชนะใช้ อี โอ ถ้าลงท้ายด้วยสระใช้ เยโย นะครับอ่ามอเยโยนะครับอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบตัวอย่างกัน อีเกมอเยโยนะครับอ่าอีเกคำว่าอีเกเนี่ยอีเกเกลงท้ายด้วยสระเอนะครับลงท้ายด้วยสระเอเพราะนั้นมอ มอลงท้ายด้วยสระวอนะครับอ่าแล้วก็เติมเยโยเข้าไปนะครับ อ่ายอนเซเยโย นะใช้เยโยเหมือนกันเพราะว่าเซก็คือสระเวนะครับ อย่างนี้นี่เองแล้วก็อันเนี้ยชอกี้มอเยโยเหมือนกันนะฮะอันแรกลงท้ายด้วยสระวอนะครับอีบุลนะครับบุลเนี่ยมีตัวสะกดนะครับใช้อีเยโยอีบุนี อีบุนีเยโยนะครับอีบุลอีเยโยแต่มันจะลากเสียงเป็นอีบุนีเยโยนะครับอีบุนีเยโยนะครับ อ่ะส่วนสิ่งนี้ก็คืออีกอนหัวจังพมเยโยนะฮะมีตัวสะกดใช้อีเยโยนะครับเน หัวจังพมเยโยนะครับนั่นก็คือเครื่องสำอางนะครับสิ่งนี้คือเครื่องสำอางใช่ไหม ใช่นี่คือเครื่องสำอางนะฮะพบเครื่องสำอางในห้อง โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยพกเครื่องสำอางในห้องเนี่ยโอเคเลยนะฮะ เธอเป็นหรือเปล่า <laughs> อ่ะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะมาทวนแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดไม่ใช่แบบฝึกหัดดิเป็นบทเรียนบทการทำแบบฝึกหัดในห้องนี่แหละนะฮะ อ่ะต่อเนื่องกันนะอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปผ้าห่มนะครับเพราะว่าปกติจะมีคนนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีคนนอนไว้รูปผ้าห่มผ้าห่มภาษาเกาหลีว่าอีบุลนะครับอันนี้พาสปอร์ต พาสปอร์ตภาษาเกาหลีจะเป็นเล่มสีเขียวนะบ้านเราก็จะเป็นเล่มสีน้ำตาลนะฮะแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะฮะอ่ะตัวนี้ยอกวานนะครับพาสปอร์ตยอกวานอันนี้ร่มร่มภาษาเกาหลีว่าอูซัลนะครับส่วนกระเป๋าเรียก คาบังนะฮะอ่าคาบัง อ่า ง่ายๆชิบๆถ้าเราเรียนรู้คำศัพท์มาแล้วใช่ไหมครับถ้าใครยังเรียนรู้คำศัพท์ไม่ทันเนี่ยดูๆไปก่อนนะครับแล้วก็ไปทบทวนคำศัพท์ให้แม่นยำท่านก็พอนะครับ อ่ามาต่อ อันนี้เรื่องของการใช้เยโยแล้วก็อีโยนะครับ อ่านะครับนี่คือการใช้นะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับโพกีคือตัวอย่างการใช้เยโยแล้วก็อีโยนะครับก็คือ พูดง่ายๆนะครับเป็นการฝึกถามประโยคแล้วก็แต่งประโยคนะครับอ่ะฝึกถามประโยคแต่งประโยคเนี่ย แต่งประโยคคำถามแล้วก็ประโยคคำตอบด้วยตัวของมันเองก็คือว่าใช้เยโยแล้วก็อีเยโยนะครับ อีเกมอเยโยนะครับมอเยโยเขาถามเยโยอันนี้คืออะไรครับยอกวน ยอกวนมีตัวสะกดใช้อีเยโยนะครับก็คือยอกวนเยโยนะครับอันนี้ชีกับ กับชีกับกับคำว่ากับเนี่ยมีตัวสะกดด้วยนะครับชีกับกระเป๋าสตางค์นะฮะ กระเป๋าสตางค์มีตัวสะกดนะฮะใช้ นะชีกับอีโอนะฮะยอนเซ ยอนเซซาเวนะครับไม่มีตัวสะกดนะครับใช้ อ่ายอนเซเยโอนะครับ ยอนเซเยโออันนี้เป็นหมอนนะครับแพแกแพแกไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกันใช้ ว่าอะไรเอ่ย แพแกเยโอนะครับอันนี้ก็นะชิบชิบ ถ้าได้คำศัพท์นะฮะจริงๆทุกคนจะฝึกทำประโยคพวกนี้ได้แม่นเลยเพราะว่ามันไปเกี่ยวเนื่องกับแนวข้อสอบนะฮะแนวข้อสอบ ถามตอบ นะครับสำคัญเลยนะครับ อ่าต่อเนื่องนะอันนี้ก็เป็นเกมให้เล่นในห้องนั่นแหละก็คงจะประมาณว่าถามเพื่อนว่าอันนี้คือสิ่งไหนคำศัพท์รูปอะไรนะฮะคือสิ่งไหนอันนี้คือคำศัพท์อะไรอันนี้น่าเล่นเป็นการฝึก คำศัพท์ด้วยในตัวและที่สำคัญอันนี้นะฮะ ต้องเล่นกับเพื่อนอันนี้เล่นกับผมไม่ได้เพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้จะถามใครเหมือนกัน นะครับ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมนิดหน่อยนะครับก่อนจะปิดท้ายเรื่องของวัฒนธรรมการถอดรองเท้านะฮะอ่าจากไปร้านอาหารหรือไปบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับการถอดรองเท้าการจอดรองเท้าไว้เป็นที่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเคารพสถานที่เหมือนกันนะผมพูดแบบโดยรวมๆแล้วนะฮะ อันนี้เป็นคำศัพท์นะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ conditioner นะครับก็คือลินสื่อนะครับครีมนวดนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับต่อเนื่องแล้วกันนะครับเมื่อกี้ขออภัย พอดีฝนตกนะครับ <laughs> หลบไม่ทันนะฮะหลบไม่ทันอ่ะต่อเนื่องนะครับ อ่ ครีมนวดนะครับก็คือลินสื่อนะครับแชมพูก็คือแชมพูนะครับพีนูก็คือสบู่นะครับชิซอนก็คือแปรงสีฟันนะครับชียักก็คือยาสีฟันนะครับสุกรก็คือผ้าขนหนู นะครับแล้วก็ เมียนโดกีก็คือที่โกนหนวดนะฮะที่โกนหนวด แล้วก็ฮูชิก็คือกระดาษชำระ นะครับคอปก็คือถ้วยนั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ส่งท้ายแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะมันเสียงดังนะครับเพราะว่าฝนตก นะฝนตกเสียงดังตกแรงมากนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ